Bugbike Shop สวัสดีครับ วันนี้พาชมความเร้าใจของ Harley Davidson Sportster นี่คือ Nightster Special จริงๆ ผมก็เพิ่งรู้นะครับว่า Nightster Special นี่ก็คือโมเดลถัดมาต่อจาก Nightster เก้าเจ็ดห้า ดูเผินๆก็ไม่ต่างอะไรกันนะ แค่ตุ๊กตายกสูง <laughs> อ้าวไปดูงานกันนะครับ รอบที่แล้วมาจัดท่อ shot shot สไตล์ไส้เกลียว รอบนี้มาจัดแฮนด์ Hanger Bar ห้า นิ้ว แฮนด์อ้วน สอง ชั้นนะครับ ประกับเป็น ยี่สิบสอง มิลล็อกตุ๊กตา หนึ่ง นิ้ว ส่วนตัวอ้วนนี่ก็คือนิ้วครึ่ง ตัวนี้เป็นตุ๊กตายกสูงนะครับ โดยภาพรวมแล้วเนี่ยแฮนด์ตัวนี้รวมตุ๊กตาก็จะสูงประมาณ สิบ นิ้ว รุ่นนี้ใช้สายคลัตช์สายเดิมนะสำหรับแฮนด์ห้านิ้ว แล้วก็สายเบรกนี่ก็ต่อหัวเพิ่มเอา เช่นเคยนะครับ เทคนิคเราใช้สายเบรกใหม่ต่อกับสายเบรกเดิมนะครับ เห็นสายเบรกเดิมไหมวิ่งเข้ามาแล้วก็ซ่อนเหน็บไว้ใต้ถังอย่างนี้ เนียนและประหยัดไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อน งานแฮนด์ชุดนี้ติดตั้งแบบร้อยสายไฟเข้าแฮนด์นะครับ จะมีการตัดต่อสายไฟนะ หลังการติดตั้งเนี่ยไฟ เอฟ ไอ จะโชว์อ่ะเพื่อนๆอาจจะสงสัยอ้าวแล้วชิบหายแล้วมันจะดีไม่ดีอย่างนี้ ผมจะบอกอย่างนี้ครับ ถ้าเป็นโมเดลเก่าของ เก้าเจ็ดห้า สามารถเคลียร์โค้ดได้ด้วยตัวเอง แต่ตัวใหม่เนี่ยมันอาจจะล็อกหรืออะไรสักอย่าง แต่หลังจากการติดตั้งแล้วไป test ride กันสัก ห้า โลเนี่ยไฟ เอฟ ไอ หรือไฟเครื่องนี่มันหายเองครับ และระบบทุกอย่างทำงานปกตินะ สุดท้ายเดี๋ยวลองมาฟังความเอาความเร้าใจของท่อชุดนี้กันหน่อย และนี่คือภาพรวมของ Nightster Special เก้าเจ็ดห้า คันนี้ทวนงานกันอีกทีนะครับสำหรับแฮนด์ Hanger Bar ห้า นิ้วถ้าติดตั้งกับตุ๊กตาสูงแบบนี้ไม่ต้องเปลี่ยนสายคลัตช์เปลี่ยนแค่สายเบรกนะครับ ติดตั้งแบบร้อยสายไฟเข้าแฮนด์หลังการติดตั้งเนี่ยไฟเครื่องอาจจะโชว์แต่เดี๋ยวมันจะหายไปเอง อันนี้เป็นข้อมูลไว้งานแฮนด์สั่งได้นะครับ ผมจะให้จัดส่งหรือว่ามาติดตั้งที่ร้านเราเนี่ยจัดให้ได้ เช่นเดียวกันกับงานท่อ shot shot สไตล์นะครับจะเลือกไส้เกลียวหรือว่าจะเลือกไส้ soft แบบมีใยแก้ว และก็มีจุกลดเสียงจัดให้ได้อย่างเร้าใจ สนใจก็ทักหาเราได้เลยที่ Bugbike Shop คลิปนี้ลาก่อนสวัสดีจ้า